ส่งงานจ้า วันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณออเดอร์นะคะ จากลูกค้านะคะ ลูกค้าจากมาจากนู่นเลยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ นี่มาปิด job ให้จ้า ปิดตู้หนังนะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะวอยหกแม่เหล็กหนึ่งก้อนนะคะ ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะจำนวน แปด ใบ แปด ใบไม่พอนะ มาดูว่าจัดอะไรกับกลับไปบ้านบ้าง นี่เลย ปาก ยี่สิบห้า นิ้ววอเทคค่ะ ตัวนี้ก็รับไปเพิ่มอีก สอง ปากนะคะ พร้อมยูนิตฮอน F ยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ แปดร้อยห้าสิบ นี่ลูกค้า โชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อยมารับ มาจากไหนคะ นครสวรรค์ยิงตรงมาเลย รถคันนี้สุดยอดมาก <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ แปดพัน RMS จ้า พี่ใหญ่ของเรานะคะ เครื่องใหญ่มาก แปดพัน RMS นะคะ ตัวหูไฟนี่ หูไฟเป็นเหตุที่ทำให้ ห้าพัน กับคิวนะ ตอนนี้ขายดิบขายดีมาก วันนี้พี่เขาก็เติม วอเทค แปดพัน RMS นะคะ ไปอีกหนึ่งแม่จ้า เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันว่าเสียงจะอลังการขนาดไหนจ้า อันนี้นะคะพี่ท็อปจะใช้ แปดพัน RMS นะคะ ที่ลูกค้าซื้อนะ แล้วก็น่าจะขับ channel ละสองนะคะ ลงที่ สี่ โอห์ม เพราะว่า แปด ใบ เอ่อน่าจะขับแค่ข้างละสองก่อน เพราะว่าเดี๋ยวดังเกินเพื่อนบ้านมานะคะ ตู้สวยมากล็อตนี้ วันนี้จะบอกว่าส่งงานใหญ่ๆหลายออเดอร์มาก เดี๋ยวช่วงบ่ายก็น่าจะมีชุดไปโคราชนะคะ เติมครบ สิบสอง ใบลูกค้ามีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ มาเติมของกันแบบว่าน่ารักมากนี่นะคะ เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะกับเครื่องเสียงสุดยอดมาก นี่นะคะ ตู้หนัง วอเทค นะคะ ยี่สิบสี่ นิ้วสวยมากแปดใบ อ่ะฮอนมาแล้วจ้า เบสมาแล้วจ้า ฝั่งนู้นเสียงสะท้อนมาแล้ว <laughs> สะท้อนไปฝั่งโน้นแล้ว สะท้อนไปฝั่งโน้นแล้ว เออ พี่เขาบอกมันเปิดได้แค่นิดเดียว โอเค อะไรนะ โอเค พี่เราบอกว่าเปิดได้แค่นิดเดียวเองนะเมื่อกี้นี้ ไฟก็คือแค่ประมาณไหนพ่อลบยี่สิบปะยี่สิบ ดี บี ประมาณเท่าไหร่ ลบสามสิบ ดี บี นะ เมื่อกี้นี้แบบว่า โอ้โห เสียงคือลั่นไปฝั่งนู้นแล้ว อันนี้เดี๋ยวลองอีกสี่ใบจ้ะ อันนี้เมื่อกี้นี้เปิดแค่สี่ใบนะ channel ละสองเนาะ channel ละสองลงที่สี่โอห์มพอดีเลย อันนี้เดี๋ยวพี่ท็อปจะลองอีกสี่ใบนะคะ เสียง <laughs> นครสวรรค์ลั่นทุ่งได้เลยนะคะแปดใบยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้เอ้ยยี่สิบสี่นิ้วไว้หกนะคะ ตัวนี้ real time กันไปเลย ไม่พักคลิปกันเลยนะคะ ก็ยาวๆกันเลยจ้าวันนี้ โอเค สี่ใบจ้า ฟอร์มสวยมากนะคะแปดใบ โอ้ สุดยอด แรงเพลงนี้แรง พอได้สะเทือนอกนะอันนี้ ขอเบสอย่างเดียวได้ไหม
รักคุณผู้ฟัง
ขอเบสอย่างเดียว ไม่เอา
เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็น
โอเค ขอหลีกลิขสิทธิ์หน่อยจ้ะ <laughs> เบสอย่างเดียว อืม พอได้แบบว่าหกสะเทือนนะคะ นี่เปิดแค่น่าจะนิดเดียว สุดยอดสวยงามมากค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณออเดอร์จากลูกค้านะคะ ส่งงานจ้า